คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับอ่าเพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมากสวัสดีครับพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรเด่นเด่นสิบล่างหรือหลักสิบล่างกันบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับ ในสูตรนี้ก็เริ่มเดินตั้งแต่สิบหกกรกฎาคมหกสามนะครับ ในสูตรของการคำนวณนะครับ เด่นสิบล่างหรือหลักสิบล่างนะครับสถิติทั้งหมดเก้างวดการคำนวณนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะเชื่อในสูตรใดสูตรหนึ่งนะครับ เราก็ต้องมาดูสถิติมันก่อนว่ามันเดินดีมากน้อยแค่ไหน เราชอบมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพื่อที่จะนำเอาไปใช้ถูกต้องไหมครับ ในสูตรนี้ผมแสดงให้เห็นตั้งแต่ สิบหก กรกฎาคมเลยนะครับเราไปดูกันอ่ะสิบหก กรกฎาคมอ่าดูก่อนอ่ะอันนี้มันหลุดอ่ะอันนี้มันนั่นนะครับ มันเป็นผมทดสอบสูตรนะครับ โอเคอ่ะเรามาเริ่มเดินตั้งแต่สูตรที่มันเดินเริ่มเดินโอเคเลยนะครับสำหรับสำหรับเรานะ สิบหก กรกฎาคม หกสาม ครับ ที่ออก แปด แปด เจ็ด สาม สอง แปด เจ็ด สาม แปด เจ็ด สาม สอง แปด หก สอง ตัวล่าง ห้า สาม นะครับ ผมบวกด้วยในส่วนของหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งครับ บวกด้วยหลักสิบล่างนะครับ บวกด้วยนะครับ หลักหน่วยของสามตัวหลังครั้งที่หนึ่งนะครับ บวกรวมกันนะครับ อันนี้ก็เป็น เจ็ด บวกห้า เป็น สิบสอง สิบสอง บวกสอง ก็เป็น ยี่สิบสี่ อ่ะ สิบสอง บวกสอง ก็เป็น สิบสี่ ทดทีอ่ะ สิบสี่ ทดไว้ สิบสี่ บวกศูนย์คงที่ครับ เป็น สิบสี่ ครับ ใส่สี่ ใส่ค่าท้ายเท่านั้นนะครับ สี่ บวกสามคงที่ครับ เป็น เจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ครับเจ็ด แปดเป็นเก้าครับ ได้ หลักสิบล่างครับก็คือสี่ เก้า สี่ เจ็ด เก้านะครับ อันนี้เป็นสูตรที่เข้าต่อเนื่องเข้าที่แล้วนะครับเข้าทั้ง หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยล่างเลยนะครับถ้าเข้าทั้งสองหลักเลยนะครับนี่สี่ เจ็ด เก้านะ ต่อมาครับหนึ่งสิงหาคมหกสามครับออก ห้า หก เก้า สี่ ห้า หก เก้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า หก เก้า สาม เก้า หนึ่ง สองตัวล่างออกเก้า สองนะครับเรามาดูเลขสี่ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างเห็นไหมครับ ต่อมาครับเราคำนวณต่อนะครับ หกบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบสาม สิบสี่บวกแปด สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองไปก่อนนะครับ หก หก กับเก้าก็เป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสามเออโอเคยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกศูนย์ก็เป็นยี่สิบสามครับใส่สามนะครับใส่ค่าท้าย สามบวกสามครับเป็นหก หกบวกสอง หก เจ็ดเป็นแปดได้เลขวิ่งสาม หก แปดนะครับเรามาดูกัน สิบหกสิงหาคมหกสามครับออก เก้า สี่ ห้า แปด หนึ่ง สองตัวล่างแปด แปดครับ เลขแปดครับเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับแถมมาในหลักหน่วยล่างด้วยนะครับ สิบหกสิงหาคมหกสามครับออกเก้า สี่ ห้า แปด หนึ่ง สองตัวล่างแปด แปดนะครับ เราบวกด้วยตำแหน่งเดิมนะครับสี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหก ทดไว้ครับสิบหก สิบหกบวกศูนย์คงที่ครับสิบหกบวกศูนย์คงที่ได้สิบหกเหมือนเดิมนะครับนำค่าตามวางคือเลขหก หกบวกสามคงที่ครับเป็นเก้า เก้าบวกสองคงที่ครับเป็น สิบเอ็ดนะครับได้เลขวิ่งหก เก้า หนึ่งนะครับในหลักสิบ หลักสิบล่างนะ หนึ่งกันยายนหกสามครับออกเก้า เก้า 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 เจ็ด สองตัวล่างเก้า แปดครับ เลขเก้าเข้าตำแหน่งของหลักสิบล่างครับเห็นไหมครับ หนึ่งกันยายนหกสามครับเก้า เก้า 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 เจ็ด สองตัวล่างเก้า แปดครับ เก้า บวกเก้าเป็น สิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดคงบวกสิบแปดบวกเจ็ดครับสิบแปดบวกเจ็ดเป็น ยี่สิบห้าทดไว้ครับ ยี่สิบห้าบวกศูนย์คงที่ครับเป็นยี่สิบห้าใส่ห้าครับใส่เฉพาะค่าท้าย ห้าบวกสามคงที่ครับเป็นแปด แปดบวกสองคงที่ครับเป็นสิบใส่ศูนย์นะครับได้ เลขวิ่ง ในหลักสิบครับห้า แปดแล้วก็ศูนย์นะครับ สิบหกกันยายนหกสามครับออกสองสี่สี่ศูนย์แปดสาม สองตัวล่างห้าเจ็ดครับ เลขห้าเข้าตำแหน่งของหลักสิบล่างเห็นไหมครับ สิบหกกันยายนหกสามครับ ออกสองสี่สี่ศูนย์แปดสาม สองตัวล่างห้าเจ็ดครับเลขห้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ อ่ะคำนวณต่อนะครับ สี่ บวกห้า นะครับบวกด้วย สิบห้าเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง อ่ะสิบสอง สิบสองบวกศูนย์คงที่ครับก็เป็นสิบสองนะครับก็ใส่สอง สองบวกที่สามคงที่ครับเป็นห้า ห้าบวกสองคงที่ครับเป็นเจ็ดได้ หลักสิบล่างครับสอง ห้าแล้วก็เจ็ดนะครับแล้วก็มาดูในงวดต่อมานะ สิบหกกันยายนมันคำนวณได้สองห้าเจ็ดใช่ไหมครับเรามาดูกัน หนึ่งตุลาคมหกสามครับออกแปดสามเจ็ด แปดเก้าสาม สองตุลาห้าเก้านะครับ สาม อ่า ตำแหน่งของหลักหมื่นครับหลักหมื่นลำดับที่หนึ่งบวกด้วยหลักสิบล่างบวกด้วย หลักหน่วยครับของสามตัวหลังครั้งที่หนึ่งนะครับ สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสามใส่ทดไว้ครับสิบสาม สิบสามบวกศูนย์ก็ได้สิบสามใส่สามครับสามบวกอีกสามคงที่ครับเป็นหก หกบวกอีกสองคงที่ครับเป็น แปดได้ หลักสิบล่างครับสาม หก แปดนะครับตรวจสอบในงวดต่อมาครับ สิบหกตุลาคมหกสามครับออกสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่ง สองตัวล่างสามแปดนะครับ เลขสามมาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ สิบหกตุลาคมหกสามครับออกสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่ง สองตัวล่างสามแปดครับ หลักหมื่นครับบวกด้วยหลักสิบล่างครับบวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหลังครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นแปดบวกสาม แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์ก็เป็นสิบเอ็ด นะครับทดไว้ สิบเอ็ดบวกศูนย์คงที่ครับเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสามคงที่ครับเป็นสี่ สี่บวกอีกสองครับเป็นหก ได้หลักสิบล่างครับหนึ่ง สี่ หกนะครับตรวจสอบในงวดต่อมานะครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสามครับ ออกห้าศูนย์หก สี่ศูนย์สี่ สองตัวล่างสี่ศูนย์นะครับ เลขสี่ครับเข้าตำแหน่งของหลักสิบล่างจริงครับตามมาดูนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสามครับหลักหมื่นบวกด้วยหลักสิบล่างครับ บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหลังครั้งที่หนึ่งนะครับก็เป็นศูนย์บวกสี่บวกห้าเป็นเก้าทดไว้ครับ เก้าบวกศูนย์คงที่ครับก็ได้เก้า เก้าบวกอีกสามคงที่ครับเก้าบวกอีกสาม เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสองสิบสองครับใส่ค่าท้ายคือเลขสอง สองบวกอีกสองคงที่ครับเป็นสี่ ได้ หลักสิบล่างครับเก้า สองแล้วก็สี่นะครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสามครับออก เก้าเจ็ดสองหกหกหนึ่ง สองตัวล่างออกสี่หกนะครับ เลขสี่ครับวางตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสามครับออกเก้าเจ็ดสองหกหกหนึ่ง สองตัวล่างออกสี่หกนะครับ หลักหมื่นครับรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยหลักสิบล่างครับบวกด้วย หลักหน่วยครับของสามตัวหน้าอาสามตัวหลังครั้งที่หนึ่งนะครับก็เป็น เจ็ดบวกสี่ เจ็ดบวกสี่ก็เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดก็เป็นสิบเก้าครับทดไว้สิบเก้า สิบเก้าบวกศูนย์คงที่ครับสิบเก้าบวกศูนย์ก็เป็นสิบเก้าเหมือนเดิมครับใส่เฉพาะค่าท้ายคือเลขเก้าครับ เลขเก้านั้นบวกด้วยสามคงที่ครับเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ก็ใส่สิบสองครับแต่ใส่เฉพาะตัวเลขท้ายนะครับเลขสอง สองบวกอีกสองคงที่ครับเป็นสี่ ได้เก้า สองแล้วก็สี่นะครับ ต่อมา เรามาเขียนตรงนี้ก่อนละกัน หนึ่งธันวาคม หกสาม นะครับออกหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่ สองตัวล่างออกแปดสี่ครับ นะครับแล้วก็คำนวณต่อหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งครับ บวกด้วยหลักสิบล่างครับบวกด้วย หลักหน่วยของ สามตัวหลังครั้งที่หนึ่งนะครับก็เป็น หนึ่งบวกแปดเป็นอ่าศูนย์บวกแปดก็เป็นแปด แปดบวกอีกสี่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองทดไว้ด้านบนครับ สิบสองบวกศูนย์ครับก็เป็นสิบสองเหมือนเดิม ใส่เฉพาะค่าสองนะครับ สองบวกอีกสามครับสองบวกอีกสามก็เป็นห้า ห้าบวกอีกสองครับก็เป็นเจ็ด อันนี้เป็น หลักสิบล่างครับ หลักสิบล่างครับในงวดต่อไปนะครับโอเคนะครับอันนี้เป็นเด่นหลักสิบล่างนะครับ สถิติเก้างวดการคำนวณนะครับเริ่มตั้งแต่สิบหกกรกฎาคมหกสามนะครับ ทำนะครับ ทำนะ สองห้าเจ็ดนะครับ ก็ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็กดปุ่มติดตามก่อนนะครับฝากกดแชร์ขึ้น Facebook นะครับกดแชร์ลงใน ไลน์นะครับ กดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะครับให้เพื่อนมีเงินติดกระเป๋าด้วยกันนะครับ ก็ฝากกดหลังจากที่เรากดติดตามแล้วฝากกด subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับทำไมถึงต้องบอกให้กดติดตามเนาะ เพราะว่า บางคนน่ะกดติดตามแล้วแต่ไม่ได้กดสั่นกระดิ่งนะครับก็บางทีอาจจะพลาดโอกาสในการที่จะหยิบลอตเตอรี่ในคู่ที่สำคัญ ก็เป็นไปได้นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านได้มีเงินติดกระเป๋าทุกท่านเลยนะครับ แชร์แบ่งปันให้ให้เพื่อนด้วยนะครับจะได้เป็นกุศลทานแก่ตัวท่านเองนะครับ ให้เขามีเงินติดมีทองมีไว้ใช้จ่ายกันในใกล้ๆที่ช่วงปีใหม่นะครับ ก็กดติดตามแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับทุกท่าน